เรื่องราวเกี่ยวกับมูเตลูเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนให้ความสนใจ ด้วยความเชื่อในศาสตร์ต่างๆ ที่หวังว่าจะนำพาชีวิตให้รุ่งเรืองประสบความสำเร็จ นอกเหนือจากการใช้วัตถุมงคลแล้ว ยังมีอีกศาสตร์หนึ่งที่หลายต่อหลายคนก็ให้ความสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือการใช้ต้นไม้มงคลประจำตัวนั่นเอง ต้นไม้มงคลของคนเกิดวันอาทิตย์ ตามคำทำนายกล่าวไว้ว่า คนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานสูง อาจไม่สุขสบายในช่วงชีวิตวัยเด็ก แต่จะมีฐานะมั่งคั่งในยามเติบโต เป็นคนใจกว้างชอบช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่า จึงควรระวังในการใช้จ่าย นอกจากนี้ยังเป็นคนที่จริงใจ รักเพื่อนฝูง แต่ทำคุณกับคนไม่ค่อยขึ้น ไม่ค่อยได้รับการตอบรับด้วยความจริงใจ เป็นคนเจ้าชู้ รักใครรักจริง ชอบท่องเที่ยว ควรระมัดระวังเรื่องความใจร้อน ต้นไม้มงคลที่ควรปลูก ได้แก่ ดอกไม้สีเหลืองหรือสีส้ม เนื่องจากเป็นสีที่ถูกโฉลก และจะช่วยเสริมสิริมงคล เช่น โป๊ยเซียนสีส้มหรือสีเหลือง จะนำโชคลาภเข้ามาหา กุหลาบปลูกไว้จะเกิดความสง่างามภาคภูมิ ราชพฤกษ์หรือต้นคูณ ปลูกไว้ให้เป็นพวงระย้า จะทำให้บ้านดูสดใส และเสริมให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี จำปาปลูกไว้จะช่วยนำโชค เหมาะกับคนวันอาทิตย์อย่างมาก และโกศลจะช่วยคุ้มครองให้บ้านอยู่เย็นเป็นสุข